มาอีกหนึ่งเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องที่เราต้องสืบสานเช่นเดียวกันนะคะ นั่นก็คือเรื่องของโขนอีกหนึ่ง Soft Power ของประเทศไทยค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ได้รับคำเชิญให้ไปจัดแสดงโชว์กันที่ถึงยุโรปและก็ที่อเมริกาใต้ไปชมด้วยกันเลยค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะในส่วนของปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ ได้กล่าวไว้ว่ากระทรวงวัฒนธรรมนั้นมีนโยบายส่งเสริมความเป็นไทย ผ่านอำนาจละมุนหรือว่า Soft Power ในระดับท้องถิ่น ระดับประเทศแล้วก็ระดับนานาชาติ ถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่เกล็ดโขนค่ะ ได้รับเชิญให้เข้าร่วมจัดแสดงผลงาน
โอ้
ณเมืองลาลอแซล แล้วก็เมืองลิโมชประเทศสาธารณรัฐฝรั่งเศสค่ะนับว่าเป็นโอกาสที่ดีอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่เราจะได้ส่งเสริมความเป็นไทย และก็เผยแพร่องค์ความรู้เกล็ดโขน ผ่านงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยสู่ระดับนานาชาติค่ะ
โดยกิจกรรมในโครงการที่จะนำไปเผยแพร่ค่ะ ประกอบด้วยการเสวนาภาพยนตร์สารคดี Miscellany of โขนค่ะ การฉายภาพยนตร์สารคดีนะคะ Miscellany of โขน แล้วก็การบรรยายรวมถึงการสาธิตการแสดงในหัวข้อ เกร็ดดนตรีที่ใช้สำหรับการแสดงโขน การแสดงร่วมสมัย การเปิดตัวหนังสือเกร็ดโขนนะคะ ครั้งแรกในทวีปยุโรปและทวีปอเมริกาใต้ รวมทั้งมีการจัดแสดงนิทรรศการภาพถ่ายเกร็ดโขนอีกด้วยนะคะ
และสำหรับสารคดี Miscellany of โขนหรือว่าเกร็ดโขนก็เป็นการรวบรวมครับเอาเรื่องราววัฒนธรรมโขนผ่านบทสัมภาษณ์ของเหล่าบรมครูที่มาอธิบายถึงองค์ประกอบและความเชื่อที่ทำให้โขนกลายเป็นศิลปะอันงดงามและน่าหลงไหลในเวลาเดียวกันครับ
โอ้โหดูแล้วน่าสนใจนะคะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะอืม
เพราะว่าทุกองค์ประกอบของโขนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวโขนขนาดหัวโขนนี่ยังต้องมีพิธีไหว้ครูก่อนเลยเนาะ
ค่ะ
ใช่
นะคะอ่าหรือแม้กระทั่งศิลปะองค์ประกอบ
นี่นะครับ รายละเอียดเยอะนะขนาดผมเป็นคนไทยเองเนี่ยคือผมรู้ว่าโขนคืออะไรแต่
ใช่
ค่ะ
ถ้าเกิดลงเจาะลึกไปเนี่ยมีอย่างเงี้ยนางโขนในนายโขนอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีทีมภาคมีฉุยฉายมีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
คือมันละเอียดมาก
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ฝรั่งเขาให้คุณค่ากับอะไรพวกนี้เนาะพี่เนาะ
ใช่แล้วค่ะ
อืม
ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่ง
ค่ะ
Soft Power ของไทยนะคะ ที่เราทุกคนภาคภูมิใจแล้วก็ร่วมกันอนุรักษ์ไว้นั่นเอง จากสมัยก่อนนะเวลาที่เราดูโขนเรารู้สึกว่ามันยากยากนะน้องยุ้ยเนาะดูแล้วไม่เข้าใจแต่ปัจจุบันนี้เหมือนอย่างตอนต้นที่เราคุยไป
ค่ะใช่ค่ะ
accessible โขนง่ายขึ้นเราดูเข้าใจมากขึ้น
ครับ
แล้วก็คุ้นเคยมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
เนี่ยมีโอกาสอะผมยังไม่เคยไปดูแบบการแสดงแบบ
อืม
ค่ะ
จริงๆเลยอะเคยดูแต่ผ่านหน้าจอ
ค่ะ อ๋อ
ทั้งสองท่านเคยไปดูแบบโขนจริง
เคยไปดูค่ะเคยไป
เคยค่ะเคย
มันแบบมีพลังไหมมัน
ดูค่ะการแสดง
จริงมี
อินไหม
มีพลังมากมี
พลังใช
หรอ
่
มากค่ะ
เดี๋ยวจะจัดอีกไหมเมื่อไหร่ไม่รู้
เห็นว่าปลายปีใช่ไหมคะ
ใช่
เออ
อ่าที่จะมี
ที่เราที่เราเคยแจ้งคุณผู้ชมไปแล้วเราคุยกันว่าโอ้โหจัดปลายปีเดือนพฤศจิกายนจองบัตรตั้งแต่เดือน
ค่ะ
ไม่ทันนะนะ
สิงหาคมปรากฏว่าบัตรใกล้จะเต็มแล้วนะคะคุณผู้ชมต้องรีบแล้วใครที่สนใจอยากจะชมโขนนั่นเองค่ะ
ค่ะ